ค่ะ วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกบรรยากาศงานบุญใหญ่ที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ จากคลิปที่เราได้มา เป็นภาพจากวัดปราสาทบ้านจานที่สุรินทร์นะคะเอ่อมีขบวนแห่ท่ามกลางสายฝนเลย
ครับผมเห็นคลิปแล้วเหมือนกันครับ บรรยากาศนี่ดูยิ่งใหญ่จริง ๆ นะครับ
ใช่ค่ะ จุดประสงค์หลักๆ เลยของงานนี้ก็คือเป็นการฉลองตราตั้งนะคะ ให้กับพระครูพิสารสุวรรณคุณ
อ๋อ ท่านเจ้าอาวาสวัดปราสาทบ้านจาน
ใช่ค่ะ แล้วท่านก็ได้รับตำแหน่งเป็นอุปชฌาย์แล้วก็เป็นเจ้าคณะตำบลบ้านจานด้วย
โอ้โห สองตำแหน่งสำคัญเลยนะครับ
ค่ะ ในคลิปนี่เห็นเลย มีช้างด้วยตั้งสามเชือกเนี่ย แล้วก็นางรำเยอะมากๆค่ะ เดินขบวนกันมาเลย
ครับ ความสำคัญมากนะครับ กว่าจะได้มาก็ไม่ใช่เรื่องง่าย
ค่ะ
คือท่านจะเป็นผู้ที่ได้รับอนุญาตให้ทำการอุปสมบทหรือว่าบวชพระใหม่ได้นะครับ
อืม เป็นหัวใจหลักเลยนะคะ
ใช่ครับในการสืบทอดศาสนา ส่วนเจ้าคณะตำบลก็คือ พระผู้ปกครองดูแลคณะสงฆ์ระดับตำบล
ค่ะ
การที่ท่านได้รับทั้งสองตำแหน่งนี้ ก็ถือเป็นเกียรติอย่างสูงจริง ๆ การฉลองก็เลยต้องยิ่งใหญ่สมเกียรติแบบนี้แหละครับ
แสดงถึงความศรัทธามากๆเลยนะคะ
ครับ สะท้อนประเพณีท้องถิ่นได้ชัดเจนมาก
ที่ทึ่งมากๆเลยคือบรรยากาศในงานนี่แหละค่ะ แม้ว่าฝนจะตกหนักฟ้าครึ้มมาเลย
ครับ เห็นว่าตกหนักพอสมควร
แต่ว่านางรำนี่คือสปิริตสุดยอดมาก ยังรำกันสนุกสนานมากเลยค่ะ บางคนนี่ใส่เสื้อกันฝนรำเลยนะคะ
<laughs> จริงแล้วครับ
จริงๆค่ะ แล้วก็มีเสียงเพลงจากรถแห่ดังกระหึ่มตลอดทางเลย คนในคลิปเขาบรรยายว่าเหมือนฝนโปรยน้ำมนต์ให้พรเลย อืม
โอ้โห เป็นภาพที่น่าประทับใจนะครับ แสดงถึงพลังศรัทธาจริง
ค่ะ และแถวแถวตำบลบ้านจานนี่เขามีชื่อเสียงเรื่องอื่นด้วยไหมคะ นอกจากเรื่องวัดเรื่องศาสนา
ๆ มีครับ มีชื่อเสียงเลยคือนอกจากเรื่องศรัทธาแล้วนะครับ ที่นี่ยังเด่นเรื่องงานฝีมือท้องถิ่นด้วย
อ๋อเหรอคะ อย่างเช่นอะไรบ้างคะ
อย่างใบสีนะครับ เครื่องบูชาที่ทำจากใบตองสวยๆ ประณีตมากๆเลย ใช้ในงานพิธีสำคัญสำคัญ
อ๋อ ค่ะค่ะนึกออกค่ะ ที่สวย
ครับ แล้วก็มีเรื่องผ้าไหม ผ้าไหมทอมือที่นี่ ลวดลายสวยเป็นเอกลักษณ์เลย ผ้าไหมสวย ใบสีสวยที่เขาว่ากัน
ๆ อืม
แล้วก็ยังมีข้าวหอมมะลิ คุณภาพดีมาก ถือเป็นของดีประจำถิ่นเขาเลยครับ
แล้วพวกใบสีสวยๆ หรือผ้าไหมนี่ มันเชื่อมโยงกับงานบุญงานวัดบ้างไหมคะ
อ๋อ เชื่อมโยงกันแน่นอนครับ บ่อยครั้งเลยที่ชาวบ้านจะนำบายสีที่ประดิษฐ์อย่างสวยงาม หรือผ้าไหมผืนงามๆเนี่ยมาถวายเป็นพุทธบูชา
ค่ะ
หรือใช้ในงานบุญใหญ่ ๆ เป็นส่วนหนึ่งของการทำบุญ ก็แสดงให้เห็นว่าวิถีชีวิต วัฒนธรรม ความศรัทธา มันผสานกันอยู่ไม่ได้แยกกันนะครับ
เข้าใจเลยค่ะ แสดงว่างานนี้เหมือนเป็นการรวมพลังของคนทั้งตำบลจริง ๆ นะคะ
น่าจะเป็นอย่างนั้นครับ
อย่างในคลิปได้ยินคนพูดว่าน่าจะรวมระดมทั้งตำบลเลย เพราะเห็นทั้งนักเรียน คุณครู ผู้นำชุมชน ชาวบ้าน โอ้โห เยอะมาก
ครับ พุทธศาสนิกชนมาร่วมขบวนแห่กันแน่นจริง
ใช่ค่ะ ลุยฝนก็สู้ไม่ถอยเลย แสดงถึงพลังศรัทธา ความสามัคคีที่แบบว่าเข้มแข็งมากค่ะ
ๆ ถูกต้องครับ คือถ้ามองภาพรวมทั้งหมดเนี่ย จะเห็นว่าหัวใจสำคัญจริง ๆ ที่ขับเคลื่อนพลังทั้งหมดนี้ ก็คือการฉลองตำแหน่งสำคัญของพระครูพิสาสุวรรณคุณ นี่แหละครับ
ค่ะ ท่านเป็นที่เคารพมาก
ครับ เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนที่นั่น เพราะท่านได้รับตำแหน่งสำคัญที่มีบทบาทโดยตรงต่อศาสนา ต่อคณะสงฆ์ คนก็ยิ่งรู้สึกยินดี พร้อมใจกันมาแสดงมุทิตาจิตกันยิ่งใหญ่แบบนี้
ๆ สรุปได้ว่างานฉลองตราตั้งครั้งนี้ที่วัดปราสาทบ้านจาน ก็เป็นภาพสะท้อนพลังศรัทธาของชุมชนที่ชัดเจนมากๆเลยนะคะ
ครับผม
ทั้งขบวนช้าง นางรำ ดนตรี ถึงฝนจะตก แต่ทุกคนก็มารวมตัวกันอย่างยิ่งใหญ่จริง ๆ เพื่อร่วมยินดีกับท่านพระครูค่ะ
ครับ สิ่งที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็อาจจะชวนให้เราคิดต่อได้ก็คือ การที่เราได้เห็นพลังแบบนี้
ค่ะ
พลังการรวมตัวของผู้คนในชุมชนชนบท ที่ยังคงยึดมั่นในประเพณี แสดงออกถึงความศรัทธาอย่างแข็งขัน
อืม
มันก็สะท้อนให้เห็นว่า เออ ในยุคสมัยที่อะไรๆก็เปลี่ยนไปเร็วเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ความผูกพันระหว่างชุมชน วัดประเพณีเนี่ย มันยังคงมีบทบาทสำคัญอยู่อย่างไร ในการเป็นรากฐานและก็ขับเคลื่อนสังคมท้องถิ่นต่อไปนะครับ อันนี้น่าสนใจครับ